สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีที่กระโทกครับ ก็นัดไว้ นั่นก็พี่เขาไว้ครับผึ้งอยู่หลังบ้าน ไม่รู้จะมีหัวหน้ำหรือเปล่าครับ เสียงว่าหัวหน้ำยังอุ้ม แต่บางครั้งก็หัวหน้าฟอก็มี ก็มาจอดตรงนี้ครับข้างทางก่อน มาดูหมายปลาไหล ข้างทางข้างคลอง แต่ว่าเห็นผึ้งครับ นี่ ตัวน้ำม่วง ก็ว่าจะมาดูหมายป่า นี่โอ้ เป็นรังกินไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะครับ รังไม่ใหญ่ เดี๋ยวจะซูมแบบนี้ เห็นตัวตอมดอกกระชูดกระเฉดน้ำอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะซูมครับ อ่ะ โอ้เป็นรังอย่างดีครับ แต่เป็นเท่าบ้านเนี่ยไม่เหลือตรงนี้ หายตั้งแต่ยังไม่เป็นรัง เหมือนหัวหน้าไม่มี แต่รอดูรังครับจะรังจะขาวหรือเปล่าก็เทินมาก็เทินเห็นขึ้นง่ายๆต้นมะม่วงข้างคลอง อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ อ่ะ พุ่นละ รังเป็นยังไงบ้าง หัวหน้า เหมือนหลีบๆ อืม เป็นรังมาเนาะ เฮ้ยเหมือนรังสวย โอ้รังเที่ยวสอง โอ้หัวหน้ำหน่อยหนึ่ง เอา รังเที่ยวสองก็เอา น้ำ รังเที่ยวสองครับ อ่ะ ปาดเลย อ่ะปาดเลย อืม ใหม่มาแล้วมึกถุงใหม่มาแล้ว เออมีใครเหลืองมันก็ไม่ค่อยดี มีก็มี ไป ลง อ่ะ อันมาที่บ้านเขา พี่น้องมาที่บ้านพี่กระโถก นะขามาก็ได้มาลังหนึ่ง สวยอยู่นะหัวหน้าที่ว่าเต็มนะลังไม่ใหญ่หรอก ลังสวยเจียวสอง <laughs> ไป ไปดูกันเลย เคยมาตีก็ สองขังสามขังหรือมั้ง อ่ะอยู่ ไม่รู้จะมีหนาหรือเปล่านะแต่ของพี่เขาว่าหัวหน้าอย่างใหญ่วะไป
ใหญ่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 
ไปดูกัน ทอน อ่ะ มาถึงต้นไม้ครับต้นมะม่วงเมื่อหัวหน้ายังอูม ตอนนั้นอยู่ต้นกระท้อนพี่ก็ให้ปาดมด ที่นี่มาต้นมะม่วงอีก เคยอยู่ข้างในนู่นแหละผมแต่งร่างทิ้งไว้ก็เสียงว่าพี่เขาว่าก็มาอยู่อีกใช่ไหม
มามาอีก
อ๋อ มาอยู่แต่บ้าน <laughs> เคยมาอยู่มาอยู่แต่บ้านพี่เขาตลอดเลยโอ้ยไปจังโว้ย คือมีน้ำเนาะ นี่ลองยังย่อย เดี๋ยวจะหาช่องซูมครับเอาแบบชัดๆไปเลย แจ่มๆอ่ะเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ อ่ะลองยังใหญ่พี่น้องไม่ มีหัวหน้ำอยู่นะครับดอกทองอุไรขางทางแถวตอนมา อย่างไร หัวหน้ำก็อุ้มนะครับอีกด้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะลองถามพี่เขาดูครับจะเอาลังไหวไหมหรือว่าปาดลังลงหมดหรือว่ายังไงอีกทีหนึ่งครับอ่ะแล้วแต่เจ้าของบ้าน อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับตอนชุดครบตอนปีนู่นแหละอีกสักครู่ นี่อีกลังหนึ่งครับพี่น้องต้นเก่า ต้นโหดเลยล่ะต้นนี้ อันนี้ไม่เอาครับ โอ้ละไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าพื้นที่ตรงนี้ เคยตีอย่างบ่อยครับกิ่งเก่าซะด้วยนะ นั่นละ เหลือยี่สิบลูกโทย ยี่สิบกว่าละ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ ว่าน้ำยาวๆแหละนะ เอาเดี๋ยวจะซูมครับ เว้ย พูนกิ่งเก่า ต้นเก่า อู้จะสูงไปไหน ลังนี่ปล่อยไว้ รอรุ่นลังต้นมะม่วงก่อน ไปต้นมะม่วงกัน มันมีหนามนะ มันไม่มีอยู่กิ่งแรกเลยไม่มีที่พัก จุดเลยครบ ฮะ ไกลๆกันเลย อ้าว น้ำอย่างสวย อ้อน ลัง เอาขอบนอกหน่อยนึง ขอบนอกไหมโอ้ โอ้ หอบเลย ไปอีกด้านหนึ่งครับไปดู หือของน้องไหม หือ หือ อ้าวพื้นที่ตรงนี้มีน้ำเฉย ปอด เอา เดี๋ยวแต่งรังครับเอาแต่ขอบนอกนู้น อ่ะต่างกล้องครับอีกสักครู่ ไปอยู่นะ มุมนะ ให้เชือกก่อน ทุ่งใหม่ครับพี่น้องเมื่อทุ่งใหม่กลับมาแล้ว เล่นเองเลย เกสร เกสร อืม อ่าถุงฉีกซะแล้วบ่ อืม โอ้โห ช้ำ หลังโต๊ะขอบนอกครับพี่น้องหลัง นิดเดียว นั่นไปลง อ่ะโยงลงแล้วครับพี่น้อง หัวน้ำสวยๆเลย แจ่มๆเลย ลังเอาแต่ขอบนอกครับเหลือไว้เยอะเลย แล้วก็หัวน้ำ พื้นที่ตรงนี้ลงบ่อยครับหลังบ้านเขาดูแลได้ ไปลงครับโยงลงแล้ว อ่ะลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหัวน้ำ อย่างใหญ่อื้อเอาลังเดียวพอคุมแล้ว ขึ้นง่ายๆอืมแบ่งสองลังก็ ลังก็สองชิ้น แบ่งก็พี่ก็คนละชิ้นอ่ะ หกโล ห้าโลกว่าหกโลนู่นแหละ พี่ตาสวยๆเลยเอาแบ่งกันเลย
น้ำหวานเหมือนนั้นเดือนห้าที่เรามาเอาตอนนั้นเลย
ครับ
ที่กันเลย มันมีคนมาจะมาเอาอยู่นะแต่พี่ไม่ให้เอามัน
ก็คือ
เอาไม่เป็นกลัวมันจะ กวดเนี่ยที่นี่มาเอาเลย ใบใหญ่
คนแถวนี้นี่
เออ มันหลายเขียวแล้ว
อ๋อ มาครั้งแรกเจอกับพี่อยู่รังเดียวต้นมะขาม
อืม
พอที่ก่อนพอที่หลังมา
แม่มา
<laughs> มาเรื่อยเลย
เดี๋ยวมาอีก ยังไงครับ กินรังผึ้งไปไหน เดี๋ยวจะรังผึ้งให้กิน
อันนี้ก็ไหนนะพันอันหลังบ้าน
หลังบ้าน ไปเอานั่นนี่ จะไปเอา ของ
จะไปบ้านครับ
ฮะ
เอาไว้นี่ก่อนนะครับ
เอาไปเลยบ้านไหน
ถ้าพี่ไปก็หนูเอายาไปให้แม่
อืมอย่างนั้นเขามาเอาไงไป
พันพัน
เก็บของมาแล้วนี่
อยาก มาเปลี่ยนรถ
อ๋อเดี๋ยวไม่เปลี่ยน
พี่ที่นี่จัดพี่จัดถุง อืม
อืม
โอเค
ว่า เด็กเขาขวดขวดนั่นเลยเนาะ
ได้อยู่สองนะครับ
เนี่ย ว่า ทำปลอดภัย
อ่ะพอครับพี่น้องก็แบ่งสรร อ่ะพอแล้วครับพี่น้องก็แบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อย อืม
ลงตัว
อ่ะ ลังเดียวพอ อืม กินที่แปลกๆ
น้ำหวาน
เอาลังเดียวพอครับ
มันมันมาจากเกสรมันไม่มาเอามาจากอะไรหรอก
ครับอ่ะแต่สองขวดอยู่ไม่ขาดหรอก คนละสองขวดแล้วก็ลังคนละชิ้นแต่งลังทิ้งไว้ครับเดี๋ยวก็มาอยู่อีกอ่ะก็พอพอแล้วครับขอบคุณพี่ที่กระโทกครับพี่น้อง อ่าก็มาอยู่บ่อยๆครับตั้งแต่มีนาแหละครับเมษามาเลย มาอยู่หลังบ้านพี่เขาตลอดเลยก็พอครับพี่น้องวันนี้ก็คุ้มสองลังข้างทางที่มาอีกลังหนึ่ง <laughs> พึ่งลังเล็กอ่ะพอครับเจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ อ่า
ว่าโอเคเดินทางปลอดภัย
โอเคครับผม
อ่ะมีด
ครับขอบคุณมาก